ถึงแม้ว่านิ้วก้อยเชื่อมโยงกับดาวพุธซึ่งเชื่อกันว่าควบคุมการสื่อสารสติปัญญาการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยคุณสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสารขาดความสามารถในการปรับตัวรวมถึงอาจประสบกับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้านอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆคุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระเช่นนักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องให้ความสามารถในการปรับตัวสูงลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบวางแผนในการดำเนินชีวิต ลักษณะบุคลิกของคุณจะเป็นคนนิ่งๆและเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลมากมายคุณจะเป็นนักคิดนักวางแผนก่อนที่จะลงมือทำอะไร คุณจะมีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงหรือมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายได้อย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนั้นแล้วคุณเป็นนักกิจกรรมมีการทำกิจกรรมใดๆคุณมักจะเข้าร่วมเสมอๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ด้วยเหตุที่คุณมักจะคิดแผนการไว้สำหรับเหตุการณ์ข้างหน้าอยู่เสมอดังนั้นคุณจึงสามารถทำสิ่งใดๆได้สำเร็จทันเวลาและทันต่อเหตุการณ์ รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แบบมีขั้นตอนจนสำเร็จด้านความรักด้วยบุคลิกของคุณอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้างเนื่องจากคุณเป็นคนที่ชอบคิดหรือชอบวางแผนจนบางครั้งจัดอยู่ในประเภทคิดเผื่อมากจนเกินไป และการมีกรอบระเบียบเยอะแยะเกินไป อาจมีส่วนทำอารมณ์ความรักที่เป็นไปอย่างอึดอัดได้ในบางครั้งสุดท้ายอาจจะจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวได้ลักษณะของรูปมือแบบนี้คือนิ้วกลางยาวกว่านิ้วนาง ซึ่งยาวกว่านิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือยาวกว่านิ้วก้อยรูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่ามือกรีกหรือมือปรัชญานิ้วกลางที่ยาวกว่านั้นเกี่ยวข้องกับทักษะการสื่อสารที่ดีและความสนใจในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ในขณะที่นิ้วก้อยที่สั้นนั้นเกี่ยวข้องกับแนวทางปฏิบัติที่จริงจังและอาจบ่งบอกถึงคนที่มีความมั่นใจ และเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม นิ้วหัวแม่มือที่ยาวกว่านั้นบ่งบอกถึงพลังใจที่แข็งแกร่งและความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ คุณชอบที่จะลงมือปฏิบัติทำงานอย่างจริงจังจริงจังด้วยตนเอง และเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ คุณมีศักยภาพในการเป็นผู้นำชอบความเป็นอิสระในแง่ของอาชีพคนที่มีลักษณะมือนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะทางด้านการปฏิบัติ มีความมุ่งมั่นสูง และภาวะความเป็นผู้นำเช่นนักการเมืองนักกฎหมายหรือนักธุรกิจคุณอาจจะมีความสามารถมากและเก่งในหลายสาขาอาชีพโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้จรรยาบรรณในการทำงานและงานที่ต้องใช้ความใส่ใจในรายละเอียดเป็นพิเศษเช่น วิศวกรรมหรือการบัญชี อย่างไรก็ตามด้วยความสามารถในการตั้งเป้าหมายและไล่ตามความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นจะเป็นคุณสมบัติทำให้ผู้ที่มีนิ้วลักษณะแบบนี้ประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆอีกมากมาย แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือการตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากลและการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผลและมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง